สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ มาเด้อ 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 แกงผักหวานใส่อึ่งแห้งพี่น้องมาเด้อ กินนำกันเด้อ หมดทุกผู้ทุกคน อึ่งแห้ง ใส่ผักหวาน แซ่บแซ่บ อึ่งแห้งแต่มื้อนั้นพุ้นแหละ
สบายดีพี่น้อง
ตากไว้
กินข้าว
ตากไว้เข้าตู้เย็นลืม มาเห็นมื้อเช้านี่ เอ้า ยังอยู่นะอึ่งวะ ซื้อผักหวานมาแกงใส่ก่อนนะวะ มา มา มากินนำกัน
เอาเด้อพี่น้องเด้อ แกงผักหวาน
ทุกคนมาเด้อ มาเด้อ แซ่บเด้อ ยำทั้งกระดูกเลย กระดูกก็อ่อน ไปซื้อไปใส่ผักคะ ลืมซื้อผักคะ ไปใส่ผักคะแห้งแซ่บ อึ่งแห้ง ใส่ผักหวาน ใส่ผักคะ
น้องกิ้งก็กินอิ่มแล้วพี่น้อง อาบน้ำอยู่ห้องน้ำปะ
กินข้าวผัด กินข้าวผัด แม่ย่าเพิ่นก็สิกินหมี่ใส่ไข่ <coughs> ให้แม่ต้มหมี่ให้ว่าซั่น ค่ำแล้ว เพิ่นก็กินข้าวแล้วก็เมือพุ้นแหละ มานอนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อยจะบ่ย้านบ่
จะเป็นตาย้านเด้อล่ะ คนเที่ยวหลุดได้อยู่ ในทางมันก็มีไฟอยู่ บ่ย้าน น้ำเยอะต้องคอยต้องซิมแหละ เท่านั้นแหละ น้อยเดียวหั่นน่ะ เย็นในหั่นแหละ ไปหั่นแหละ มันจะเป็นไปได้ค่ะ ห่างกายในหั่นนะ มันก็ยากว่ะ พุทโธธัมโมสังโฆพอ <laughs> ไปฮอดหั่นกับพุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ แล้วหั่นนะ ข้อยย้านรถใหญ่ๆ เวลารถใหญ่ๆ กายข้อยน่ะ ข้อยย้าน ค่อยๆ แล่นให้เพิ่นกายก่อนโลดได้ ข้อยย้านเพิ่น ให้เพิ่นไปก่อนข้อยโลดได้
รถหัวปลาดุกน่ะบ่
รถใหญ่ๆ บักใหญ่ๆ นั่น อู้ จะย้านแท้ เล่นไว้อยู่ แม่เป็นยักษ์หลีกมันไม่ให้แต่ห้าหลีกเพิ่น หลีกก็จะลงหาสะคอง หลีกรถใหญ่อะนะ รถบัวคำ รถแกนตู้เทนเนอร์ใหญ่ๆอะนะ
อึ่งแห้งก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย แกงใส่ผักหวานรายการอยู่เด้อ
ก็แซ่บเลยข่อยจะกินทั้งกระดูกยำเลยเนี่ย บ่ได้ถิ่มจักอย่างเลย อ่อน อึ่ง อึ่งบ่แก่ปานใดอึ่ง
อึ่ง อีแม่เห็ดแห้งไว้แต่หึงละ ขอบคุณนะ
อึ่งน้อย แต่มันอึ่งเฒ่า อึ่งน้อย
นี่ยังน้อยยังบ่หลายนะแม่เนาะ แต่เก่าอึ่งหลายๆเด้อทำตลาดนะ
ยังมาหลายยังแพงอยู่โล30,000
ต่อโล10,000น่ะ
โลละ100ได้โลละ100ซะยังน้อยเดียวถึงจะฮอด30ร้อยหนึ่งก็ได้ แต่น้อยจะเพิ่นให้กินหยังทึกอะ
หืม
เพื่อนนั่นว่าจะเพิ่นกินหยังเหรอก็ทึก
ข้าวแขกคุณมา
หืม
เอาอีก
อืม
โอ้ยโควิดเลยนี่ขอห่างเขาเด้อ
บ่เจอย่านเด้อโควิดนะ
โอ้ยอายเลย ย่านไม่มอนละ
พ่อแม่ลูก ลูกคนเดียว สบายลูกสาวเดียว บ่หลายคน สงบดี
สงบแล้วอยู่สัมหันบ่ผิดกันดอก
อืม
บ่น่าจะผิดแต่เขาก็ยังผิดเด้อ อยู่น้อยคนก็ได้
น้อยก็คุ้มน้อยแบบ
แต่ก็บ่ดุเท่าอยู่หลายคน
ใครแน่
อยู่อันผัวเมีย แล้วก็ลูก บ่ผิดกันดอก
มันก็พวกเมียได้จะผิดกัน
ผิดก็ย่าผิดเขาก็บ่ได้นั่นบ่ได้ปะกัน ถ้าแม่นว่าอยู่เฮือนแม่เฒ่าบ่หรือว่าอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าบ่ มีสิทธิ์ปะกันกว่าอยู่สองผัวเมีย
อืม <coughs> ใครว่าอยู่เพื่อนส่วนตัว ผัวและเมียสบายอย่างนั้น
แต่ว่า คันอยู่แบบ มันยังมีดอกแนวอยู่แนวแย่
คือเซาซีแล้วก็อยู่เฮือนลาวกับผัวลาว ชะน้อยกับผัวลาวสาวแขกกับผัวลาว เฮือนไผเฮือนมัน สบาย
สบาย
เฮือนแม่ต่างหาก แม่ก็อยู่กับลูกคนหนึ่งอีกแม่ก็ได้
สบาย แม่สิอยู่นำไผก็อยู่แล้วแต่เราอยู่ดินมูลอยู่เฮือนมูล แม่ค่ะ แม่ต้องอยู่เฮือนมูล ลูกสิมาไผสิมาอยู่นำแม่ก็นั่นเบิ่ง ก็อยู่เฮือนมูลได้เฮือนมูล นั่นน่ะวะ อ้าวอันนี้ผัดลี่อยู่นี่บัดนี้
เอามากินเมื่อจะกว่า สุกไข่มดแดงน่ะ ไข่มดแดงหมูเว้นน่ะ
อืม แล้วชื่อหยังแม่เฒ่าอะนะ แม่เฒ่าซีน
ไปเท่านิด
อืมแม่เฒ่านิด แล้วเราก็อยู่เฮือนเราเนาะ
เราเป็นสาวงามเด้อแม่เท่านิดนะ ก็มางาม
บ่
โอ้ ได้งามคือยัง
เราต้องเก่งเนาะ ลูกตั้ง11คน อุ้ย แต่แม่นเฮาซุมื้อนี่เสือ
ให้ลูกหลาย
คนเดียวก็สิตายแล้วเนี่ย
11คนยังหมด
อืม
เดี๋ยวนี้ฮะ ลูกเรา
ใครจะเรามีดินมีมูลให้ลูกให้เต้า
น้องดินมูลทหารตะกี้ใครมาอยู่แล้วผู้นั้นได้ไม้เอาเองดินจะได้ซื้อไปสร้างตะกี้นะ
แต่กี้เจ้าคือบ่ไม้เอาซะกับอีพ่อ
พอเจ้าคนขี่ข้าน ดินในรักสะหกนะไผไม้ก็เอาเซลเซล ไปไม้แต่แม่เฮ้ยเห็ดหัวแม่เฮ้ยเห็ดหัวเมียนไม้เอาภาคทางฮะ
อืม
ข้างมีคนเซาลีน่ะ
อืม
แล้วบ่ไปเอาแล้วบ่ไปเฮ็ดบ่เลยพัด บ่ซาเฮ็นได้ไปเอา ลุงทูนได้ไปเอาเขาไม้เขาได้ผู้ละตอนผู้ละตอน
แคมทางเลย
เสาลีละไม้เอาได้ดินนั่นล่ะ ดินตะกี้ในไผไม้เอาแล้วได้
อืม
บ่ได้ซื้อได้แลกดินรัฐดินหลวง ก็ไม่แลนไปแต่ดอกตะดินลุงทุนแล้วก็ขายล้านปลายผลดิน แล้วเฮ็ดใบตะดินแล้วก็ขาย
อืม
พอเจ้าขี้ค้านบ่เฮ็ด
อันที่ว่าอยู่พะลานได้สายที่ว่า ถากทางเอาซื่อๆหั่นก็ เบิดแล้วบ่ตัวนั้น
หมดแล้ว บ่มีแล้ว
มันมีแล้วบ่
หมดแล้วจุพลานหั่นจ้ะ
สมัยแต่ตอนนั้นน่ะ
แต่กี้เขาให้เขาปันให้ฮะ เขาเอาหมดแล้ว
แต่ตอนเขาอยากได้หั่นเด้อ
เออ หมดแล้วนะฮะ ไปก็เอาหมดแล้ว บ่มีแล้ว มีแต่ซื้อแล้วบัด ท่านกับท่านตอนนั้นไผบ่ท่านแล้วก็แล้ว บ่ได้
แถวนั้นยังโซนอันโซนชนบทอยู่
ดินตอนน่ะ ตะกี้ เอาข้าวเปลือกสอบหนึ่งสองสอบเปลี่ยนเอา
ก็ได้
เอาดินบัสแวอยู่ค่ะ ดินพอค่ะ เพิ่นสะแว
เปลี่ยนเอาก็ได้
ข้าวเปลือกสองสอบแล้วหันเปลี่ยนเอา
อืม
เปลี่ยนเอาเข้าไปเถาไม้มาเฮือนใกล้ๆเฮือนบ่อไม้นะ
อืม
ดินบ่อไม้ดินแม่บ่อไม้แหละนะ เฮือนสะแวอยู่ข้าวเปลือกสองสอบ เปลี่ยนเอา
เสียดายแล้วขอยเสียดายอยู่ตอนนั้น หากทางมันตันเนาะ เสียดายกอหน่อไม้นะแต่เก่ามันเป็นหน่อไม้กอหน่อไม้แท้เฮาเนาะ
มาแถวบ้าน
มาทางสิกิน กอหน่อไม้
แล้วก็ซื้อทาง30,000ซื้อทางเขาฮะ
ทางเขาได้
เออ
ล้มรถนะ
เออ ซื้อทางอันไม่ลงครึ่งหนึ่งซื้อทางประปอนครึ่งหนึ่ง
เออ
30,000ได้เราซื้อ
ข้างละ15,000ไว้ก็ได้
ข้างละ 15,000
อ่ะพี่น้องคลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งช่องลุงนภาแม่หมอเนี่ยเด้อจ้าเด้อพากันไลน์มากมายเรื่องไผบูบูหูจัก <laughs> บ๊ายบายจ้า
นะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อหักแพงเมื่อทุกผู้ทุกคนขอบคุณขอบใจหลายๆที่ให้กำลังใจบ๊ายบาย